สวัสดีครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
อยู่อยู่อยู่แถวไหน
อยู่กทมครับ
อยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียวครับ
ไม่เชื่อหรอก
จริงครับ
ดูหน้าก่อนดูหน้าดิ ขอดูหน้าหน่อย
ผมเขินนะครับ
ไม่ต้องเขินหรอกดูหน้าดูเถอะ อ้ายน่ารักอ่ะ
เฮ้ยตูดใครออกอะครับเดี๋ยว
ตื่นเพื่อน
ผมขอไม่มองนะ
ของเพื่อน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่เนี่ยทำอะไรอยู่
นั่งทำงานครับผม
มีแฟนยังเนี่ย
ยังไม่มีครับ
ไม่เชื่อหรอกว่ายังไม่มีนะ
เธอ
หน้าตาแบบเนี้ย
เธออายุเท่าไหร่อะ
ยี่ยี่สิบสี่
หลอกผมปะเนี่ย
ไม่ได้หรอกอายุยี่สิบสี่จริงๆอันนี้ให้ดูบัตรประชาชนเลยนะ
<laughs> อ่าแก่กับผมใช่ไหมครับทำไมหน้าเธออิ่มอวบจังอะ
ตาจะปิดอยู่แล้วง่วง กินดีอยู่ดีอยู่ในอวบ
อืม ขอจับหน่อยเนี่ย
จับได้ปะ มาดิ
ที่ไหนครับ
ไอ รู้จักออมใหญ่บิ๊กซีออมใหญ่ปะ
บิ๊กซีที่ผม search Google Map ไปได้หมดนะครับ
เขาเอาเฟซไปเลย
ไปจัดนี่คืออะไรครับให้ผมไปหาเหรอ
แล้วแต่ อ่ะเอาไลน์เข้าไป
ไหน ให้ผมไปหาวันไหนอะ
add ได้เหรอแล้วแล้วจดไว้ยังอ่ะ เอาปากกาจดไว้ยัง
เดี๋ยวผมแคปไว้ก็ได้ครับ
แคปยังอะ
แคปนะครับยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยจะเสร็จแล้ว
ทำไมเล่นเกมไง
ผมชักว่าวครับ
เหรอ ทุเรศ สักว่าว
ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่น
ล่อแบบเนี้ย
เล่นแอปนี้บ่อยไหม